สวัสด hey, like ีคร yeah, nah, nice. oh, ับ oh, นี่การเลเกมครับเกมที่คุณกะลังชมคือ Star Fox Adventure บอลโฮนะผมเออดูเหมือนมีคนเก็บวาพายเพื่อเราวบาดพายหมดแล้วนินใจด้วยเนาะถ้าเป็นเด็กคนแรกที่ทำได้เลย อะไรเนี่ยโอ้ยรู้สึกว่าเธอจะทำลายคาถาแล้วแล้วกุญแจก็ไปอยู่ในกระเป๋าฉันได้ไงเนี่ยเข้าไปแล้วสนุกกับปาร์ตี้เด็กๆเฮ้ยไปเถอะพวกเอ้ยสนุกแม่งเอ้ยกระจุ๊ดใจอยู่กับมันแต่แรกคารินแต่ฟวามไม่ทักอย่าทำลายเพื่อนฉันเลยโว้วว่ามันใช่เพื่อนเธอเธอตกใต้มัสโกบอน ม่เห็นได้แค่ว่มันห่วยแตกแค่ไหนแกมาแกพูดก็ไปละไอ้จอมนรสตอนนี้พวกแกต้องตายมีเหตุยด้วยนะ Came here to kill vampires and eat sopapillas, and I'm gonna do both. Must drink from the blood fountain. It's go time, but lord. Juice of eternal life! It's fucking clam juice and tomato. How good could it be? Stop hitting them! not Wow, this room is gigantic. Pretty poor use of space. I'll mention it on the comment card. fire! <physic> <maple> Twilight <misunder> <can>. <transf sweating> <parasite>? ต้องรียนทำลายนี่เลยสุดเลยโอ้ยนี่พังเลยสำรงสัตวนะพุแห่งความเป็นนิรันดร์ นอยแกทำเรื่องวายของแวมไพร์ยุ่มมันหมดแล้วไอ้จัมมนุษย์นายควรจะดมหน่อยนะเด็กใหม่โอ้ไม่นะเลือดฉันทุกหนูตายเลยนะเธอทำร้ายเพื่อเอาชนะนางสาวพี่คะพวกมันหลอกเธอแค่เล่นพวกมันคือแวมไพร์โคตรกากอ่ะ ไม่ส e. ักหน่อยว้แกกล้าทำร้ายถ้าถึงความมืดมิดเหรอเออตายดีกว่าล่ s You owe me for this. That's in I serve a higher power. ไม่เอ้ย <ka> ไม่ถึงโอ้ยตายเถอะจะขอฮิวไว้ตัวก่อนหน่อยกัน Please! Kiss! was it? Okay, this isn't fun anymore. You don't know that Dark Freak oh, is here to win! Try me! Is That looked painful. A life force! The forces of lameness will never win! You won't see me coming hunt no! someone for the coon Fartlord! Wait, you might your life force is mine, for Oh, oh we knocked out by a poser, huh? I'd die of embarrassment. I slow through my veins. Bad news, blood suckers. It's the coon's turn. He's coming through! by the long dong of justice I can't right now those I got some bad news about vampire immortality Oh, would he follow us no merci my body. Oh, I guess that was pretty cool oh naimo แต่เลยว่ามันงาปาร์ตี้วิกเกอร์ฉันน่ะเว้ยนานๆนทำลายมันมาถึงใครเรนออกมาจากที่สระไม่กันฉันจะไม่ให้คุณทำลายปาร์ตี้ของเขาไปเถอะไหมตรงนี้ไปดท้ายพี่แคเรนยังตกใต้มอสโกพวกมันอยู่เพราะต้องทำลายมันนี่อะไรอะ อันนี้มัน,น,นทำอะไรได้บ้างอุ้ยเอานี้ด้วยไว้สับเทเลพอร์ตอ๋อเอาไว้แบบดูดเลือดอู้ได้ตัวไาด้วยนี่อะไรเนะี่ย นี่ไม้ตอนเด็กแล้วเนี่ย แคลเรืนอมาพูดแค่เรื you know? ่อ๋อ เิ่มเลยจะไปไม่ล่้แค่เป็นผู้ช่วยซปเปอร์ฮีโร่คนใหม่ของมาเองม่รู้ว่าจะกอีกติไงจ่าคายมาเฉยเลยเพราะว่าเขาเต็มซปเปอร์ฮีโร่มาพร้อมแล้วปบผม 我我等着你 เออยังยังไม่ได้ฉลอง ฝากบอกใครได้นะเรื่องการเป็นตัวภัยสุกคืพวกเราอะ่อีกไม่นานแคเลยจะเป็นหนึ่งในพวกเราเว้ยโอ้ถ้าเป็นเรื่องที่น่าตนใจเกิน 佢買啦。 ก็ได้อยู่นะแต่ว่ายังไม่ถูกใจเท่าไหร่โอ้ยเหี้ย ไรนี้ไปไหนเนี่ยเอาขึ้นสิครับเดีย๋ยวดี้ญาติใครส่งอะไรมาด้วย ขระเจ้าเมื่อกี้สุดยอดมากเลยเพราะเราเป็นทีมซูเปอร์ฮีโร่ที่เจ๋งสุดๆเลยเด็กใหม่ฝากบอกทุกคนด้วยนะเออขอโทษที่ไม่ได้มานะเด็กใหม่ เฮเลนพวกเขาจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเธอเป็นแวมพายนะพเธอต้องด้สติแล้วพวกเขาไม่ได้หลอกฉันพวกเขาเจ๋งเห็นไหมล่ะเขาใหญ่เป็นหนึ่งพวกเราทำไมไม่ปล่อยเธอไปพรุ่งนี้ตหยุดเดี๋งนี้แหละจะงูเธอคิดหรือว่าลูกฉันน่าเป็นหัวหน้าแวมพายฉันนี่ไงหัวหน้าแวมพายล่ะเจ๋งใช่ไหมละไหมเมืนคิสเฟอร์อะไรวะเสียฉันนี่แหละคือมาสเตอร์แวมพายล่ะ ไม่เป่นแกงเว้ยมันควยแต่งชิมาเลยมึงได้่อหวยแตกเว้ยมันเป็นปาร์ตี้ี่สุดยอดมากเลยมันเตงเต็งเป็นสุดไม่เลยล่ะทั้งกัพวกเปลาไปซะเลยไม้ามาบอกแล้แค่เลยวเขาหวย I am a creature of the night We're up to our next in Hey easy on the frosted tips <coughs> Talk to me. You like frosted tits, don't you, care? Yes, I do like frosted tits. I, I think they're super cool. Go forth, my Kinder Vampires. Wow, there are tons of kids at this party! Oh. What's gonna happen next? This birthday is full of surprises! That's a guy big That didn't hurt. You're still having fun. Everything's great. Avert your eyes, children. The Coon is about to get into some adult situations. <coughs> Look, it's not a werewolf party, alright? Maybe next year. a ด้สองค a ้งสิ่งปังเบอร์พลังกิมริปเปอร์ ติดฐานะอะไรเลยจะมีใครเป็นหรือเปล่าแจกใจกอให้ทุกคน ทำไมคุณจะทำอย่างนี้ลาวฟ้าผู้ทั <ố S 2> กหนูชอบพวกนี้เฮืออัโดเลยกูไม่นะนางฟ้าผู้ทักมีแม่พายหลายตัวเหลือเกินมือฝุ่น <c oughs> นี่มากกันไม่หยุดหย่อนเลย I'm i to You're picking on. Fuck up, I hope. It's my turn to express myself.

I'm still working on it. Oh, look! My little bear! Oh, you're my little man! Oh, so game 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 <laughs> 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 oh now. Thoughts and satanic prayers. I'm not sure. Nice try, but I'm still having tons of fun right now. โอ้ยแมวแมวแมวเดี๋ยวช่องช่องเดี๋ยวแบบช่องบินแน่เลยใช้ได้เงีเนี่ย เดี๋ยวนไม่ได้พ่อมตาจัดการตุ่หัวน้ยจบๆไปดีกว่าโอ้ยแย่นั้วโดนกันหมดเลยโอ้ยตอนนี้ติดไฟ โอเคนี่ตาย oh, โอเว on, no นกัมแรรคนี่มันพลังของพลังมือของยิวเลเนี่ย Let all debts be forgiven and all slaves free. Ah! It's the stroke of midnight somewhere. We're ah! <laughs> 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 is jelly of my dark โอ้โหดู No so, if you. I wasn't such a cool stepdad, I'd definitely call your parents after that. I really shouldn't oh. should stop dropping roll. join or fade. เออมันไอไอเอฟเฟกต์เลือดจะหมดแล้วต้องเติมไหมฮะโอ้นี่ตายแล้วนี่โอ้ยจะก็แค่อยากมีปาร์ตี้สุดเจ๋งๆเท่านั้นเอ้ยปาร์ตี้วันเกิดเจ๋งๆเท่านั้นแหละ พวกไม่ไปใชที่นี่สนุกเอว้สนุกสิไอเด็กบ้าเธอสนุกไหมสาวสาวเด็กน้อยไม่รู้สิแต่ทุกคนนะครับตัวใจร้ายมากเลยเห็นไหมล่ะเธอไม่ได้สนุกมันจบแล้วพวกอย่าแพ้ซะเออฉันยังมีของความสุดท้ายสำหรับเจ้าหนูน้อยนี่นี้ มคนี่เฮมจะเรียกคลี้เฮมมาได้ผลด้วยมาหาตั้ี่โคลี้เฮมออกมาจากประตูนั่นซ้อฝมานเลยจะมาเย่คาซาบริษัทฉันมันนี่ยนั่นเนี่ยนะโคลี้เฮมเอ้ยยีเนี่ยมึงยัยไม่ควรมานนี่หรือเราไม่ใช่ สตา Fan, โอ้ม like, ีเด็กหายเลยฉันจะหามันเองเลยเหมือนพิตเตอรแพงไงมาซิ่ไปที่แบบกทำแบบกบาร์กัทเทนแคเรนไอ้ยามันกึแ hmm. จ็กสันว่ะโอ้โคลีเฮมหลักพาตัวน้องสาวมึงไปแล้วอ่ะรอที่อะไรอยู่ล่ะอิดูโต้ตามมางไปดิดีดีโอเค ให้ <laughs> ยังไว้ก็แจ้งสั่งมาโอเคงั้นไปต่อกันในพาร์ทหน้านะครับผมอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไอเ้เกิมบ้าอย่าลืมกดลิงก์โดเนทใต้คลิปวิดีโอเพื่อให้เราสามารถซื้อเคสให้กันนะครับบ๊ายบาย